สวัสดีครับ ผมธรรปนาจาก OVERWRIST นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสายนาฬิกาแบบหนังนะครับ ที่นิ่มที่สุดของร้าน OVERWRIST นะครับ แล้วก็เป็นสาย Vintage ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับแบรนด์ที่จะนำมารีวิวก็คือแบรนด์ Gunny Strap นะครับ คือผู้ก่อตั้งก็คือปีเตอร์กันนี่นะครับ เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นผู้ชายจากอินโดนีเซียนะครับ เขาก็ทำโรงงานผลิตสายหนัง supply ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหนังแบรนด์ดังๆอย่าง Strap Code ที่อยู่บนเว็บเลยนะครับ ของ Strap Code เกือบทั้งหมดเนี่ยก็มาจากปีเตอร์กันนี่ทำให้นะครับปีเตอร์เนี่ยได้บินมาเมืองไทยแล้วเราก็ได้มา collab กันนะครับ เพื่อทำโปรเจกต์พิเศษ ก็คือว่าผมได้คุยกับปีเตอร์ว่าอยากจะได้สายหนังที่ในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำแล้วก็ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ ก็เลยเอาหนังรุ่น Caitlin นะครับ คือมาดีไซน์เป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะคนไทยนะครับ ผมบอกปีเตอร์ว่าขอแบบบางแค่ 2 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวสายอยู่ที่ 115/75 นะครับ แล้วก็เจาะรูมาให้เพียงพอนะครับ ก็คือเจาะมา 9 รูรองรับตั้งแต่ข้อมือผู้หญิงขนาดเล็กจนไปถึงข้อมือประมาณ 7.5 นิ้วสามารถใส่ได้แบบสบายๆนะครับ ความพิเศษของสาย Caitlin ของGunny Strap คือถ้าดูนะครับตัวหนังเนี่ยจะมีความ Vintage และมีสีที่ลึกมากนะครับ มีทั้งหมด 10 สีนะครับ แล้วก็สายเนี่ยก็จะมีการ taper นะครับ มีทั้งหมด 5 ขนาดก็คือ 18 19 20 21 แล้วก็ 22 มิลนะครับ สายกว้าง 22 taper หรือ 18 สายกว้าง 21 taper หรือ 18 นะครับ สายกว้าง 20 taper หรือ 16 นะครับ สายกว้าง 19 taper หรือ 16 นะครับ แล้วก็สายกว้าง 18 taper หรือ 16 นะครับ แล้วก็ตัวสายก็ยังมาพร้อมกับ Quick Release Spring Bar ซึ่งเป็นเวอร์ชัน Slim ด้วยนะครับ ซึ่งผมชอบมาก คือตัว Spring Bar ที่แถมมากับตัวสาย Gunny เนี่ย คือคุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ตัวที่ปลดล็อกเนี่ยหลุดได้ยากนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีของสายรุ่นนี้นะครับ ด้วยความบางที่มีขนาดบางแค่ 2 มิลลิเมตรเนี่ยทำให้ match นาฬิกาได้หลากหลายมากนะครับ โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเป็นสาย Vintage ที่เหมาะกับนาฬิกาที่มีความแบนและไม่หนามากนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น Rolex Submariner นะครับ เหมาะในการแนวเดสทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก IWC Portofino นะครับ หรือว่าจะเป็นแนว Jaeger Lacroix นะครับ หรือว่า Cartier Tank Must พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมีความบางเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความ Vintage ที่มีความ unique มากสำหรับหนัง Gunny นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวสายเนี่ยเขาจะทำ fade มาด้วยนะครับ ถ้ามองถึงตัวสีของสายทั้ง 10 สีเนี่ยเขาจะทำ fade มาเก็บรายละเอียดได้แบบว่า Vintage แบบเต็มสูบเลยนะครับ โดยส่วนตัวก็จะ match กับพวก Tudor BB58 นะครับ ก็ออกมาก็จะ Vintage เข้ากับตัว character ของตัวนาฬิกาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมความงามของสาย Gunny Strap ทั้ง 10 สีกันดูเลยนะครับ ครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ www.overwrist.com นะครับ จะอยู่หมวดสายหนังนะครับ ก็คือชื่อว่า Gunny x OVERWRIST นะครับ ความพิเศษของสายรุ่นนี้ก็คือจะมีขายที่เดียวในโลกก็คือที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ OVERWRIST เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ในรุ่น Caitlin ที่เป็นเวอร์ชันพิเศษที่เหมาะสำหรับคนไทยนะครับ ต่างชาติจะซื้อในเว็บ Gunny เขาก็ไม่มีนะครับ เพราะว่า Gunny Strap ที่เป็น Caitlin ที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Gunny Official เนี่ยเขาจะเป็นแบบเวอร์ชันหนานะครับ จะไม่เหมือนเลยจะ character คนละแบบเลยกับที่ทาง OVERWRIST จัดจำหน่ายนะครับผม ก็แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ